สวัสดีครับผมนายศราวุฒิ เศรษฐีครับมาจากสาขาไอทีคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวรนะครับอาจารย์ที่ปรึกษานะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ ณัฐวดีหงบุญมีครับ ที่มาและปัญหาของงานนะครับคือในประเทศไทยนะครับ เป็นประเทศแห่งเกษตรกรนะครับซึ่งคนไทยส่วนใหญ่นะครับสืบสานอาชีพนี้กันมายาวนานครับแล้วก็มีผลแล้วก็ผลิตภัณฑ์ของชาวนาครับได้มีการแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆครับ มากมายอย่างเช่นน้ำนมจมูกข้าวครับ ในอดีตและปัจจุบันนะครับชาวนาครับเจอปัญหาโรคข้าวครับตัวอย่างอย่างเช่นนะครับก็จะเป็นโรค ใบสีแสดครับแล้วก็ขอบใบแห้งครับโรคเหล่านี้ครับทำให้ผลผลิตของชาวนาครับลดลงครับแล้วก็รายได้ของชาวนาก็ลดลงตามครับและก็ ปัญหาครับก็คือชาวนาครับเขายังไม่ค่อยแบบมีองค์ความรู้ในการ แยกแยะโรคครับ ผมเลยนะครับได้ทำแอปพลิเคชันตรวจหาโรคข้าวโดยใช้เทคนิคการเรียนรู้เชิงลึกมาแก้ไขปัญหานี้ครับ วัตถุประสงค์ของงานวิจัยนะครับ1ครับก็คือพัฒนาโมเดลในการตรวจหาโรคข้าวครับ2นะครับก็เป็นตัวแอปพลิเคชันนะครับคือพัฒนาขึ้นมาครับ วิธีการดำเนินงานวิจัยนะครับก็คืออันดับแรกครับผมก็จะไปเก็บรวบรวมข้อมูลมาครับพอเก็บรวบรวมมาแล้วใช่ไหมครับก็มาทำการปรับสีภาพก่อนครับให้มันสว่างขึ้นครับในการที่จะไป train โมเดลครับอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของการปรับสีภาพแล้วนะครับ พอต่อมานะครับก็จะเป็นตัวแบ่ง train test ข้อมูลครับผมก็จะแบ่ง train 85% test 15% ของข้อมูลครับอันนี้ตารางด้านล่างจะเป็นแสดงให้เห็นว่าแต่ละคลาสนะครับมีการ train เท่าไหร่ test เท่าไหร่ครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นโครงสร้างของระบบครับ จะเห็นได้ว่า พอเราเก็บ Data ที่เรามีการปรับแสงแล้วมาแล้วใช่ไหมครับก็มีการเอา Data เนี่ยครับมา train ในตัวของ Teachable Machine ครับพอเสร็จแล้วครับพอเสร็จมาแล้วเราก็จะได้เป็นตัว2จะได้มาเป็น2ไฟล์ครับ มีไฟล์โมเดลครับมีไฟล์ Label ครับ พอเสร็จแล้วใช่ไหมครับก็เอามาใส่ในตัว Android Studio ครับพอ User จะใช้งานใช่ไหมครับ เรามี Library TensorFlow อยู่ครับ แล้วตัว Library นี้ครับก็จะไปเรียกตัวของโมเดลไฟล์โมเดลแล้วก็ Label มาในการใช้งานครับ ผลการดำเนินงานวิจัยนะครับผู้วิจัยได้ทำการเลือกรอบการ train ตั้งแต่500รอบถึง 1,000 รอบครับ เพื่อทำการเปรียบเทียบครับว่ารอบไหนเป็นการ train ที่ดีที่สุด เพื่อพัฒนาต่อไปครับ จะเห็นได้ว่ารอบ700นะครับมีค่าความถูกต้องเฉลี่ยอยู่ที่ 98% นะครับ ซึ่งมันมีค่าสูงมากเลยครับดังนั้นนะครับผู้วิจัยจึงได้เลือกรอบนี้ครับไปทำการพัฒนาต่อครับ 2นะครับ ผลการทดสอบเมื่อนำโมเดลเมื่อกี้ครับที่โมเดลเป็นการ train 700 รอบอะครับมาใส่ในตัวแอปพลิเคชันนะครับ จะเห็นได้ว่าค่าความถูกต้องเฉลี่ยนะครับอยู่ที่ 86.66% ครับจะสังเกตได้ว่าค่ามัน drop ลงมาครับอันนี้ครับจะเป็นค่า ทำนายผิดพลาดครับ มันมีค่า error อยู่ครับคือค่า error เนี้ยมันมีปัจจัยอยู่4ผลด้วยกันคือ 1ระยะห่างระหว่าง โทรศัพท์กับใบข้าวครับ2ครับก็จะเป็นแสงจากธรรมชาติครับ3ครับจะเป็นมุมกล้องในการสแกนครับ4ครับก็จะเป็นคุณภาพของกล้องครับ ต่อมานะครับก็สรุปผลการ ดำเนินงานวิจัยนะครับ ก็คือ ผลการฝึกสอนที่ 700 รอบแล้วครับให้ค่าถูกต้องมากที่สุดครับ มากกว่า 500 รอบครับ 600 รอบ 800 รอบ 900 รอบ แล้วก็1,000 รอบครับ ดังนั้นนะครับ ผู้วิจัยจึงได้เลือกรอบ 700 ครับ ที่มีค่าความถูกต้องเฉลี่ยอยู่ที่ 98%มาพัฒนาใส่แอปพลิเคชันครับ แล้วทำการทดสอบครับ ทำการทดสอบให้ค่าความถูกต้องเฉลี่ยอยู่ที่ 86.66%ครับ เราต้องอันนี้ต้องไปสอบถามที่ศูนย์พันธุ์ข้าวก่อนครับว่าไอ้โรคไหนมันแยกยากแล้วก็ผมก็จะเอาโรคนั้นนะครับมาพัฒนาต่อครับ อันไหนที่โรคง่ายๆ เราก็ไม่ต้องพัฒนา เพราะว่าชาวนาเขาสามารถดูได้เองได้ตาเปล่าได้ครับ